สวัสดีครับผมสวัสดีในวันหยุดราชการนะครับวันนี้ในวันที่ 3 ของต้นเดือนมิถุนายนนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาขององค์สมเด็จพระราชินีเจ้านะครับผม วันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็ได้มีโอกาสนะครับเป็นวันหยุด เพราะว่าปกติวันธรรมดาก็เหมือนที่ทราบกันนะครับว่าติดภารกิจอยู่ ในเรื่องของงานสอน วิชาชีพให้กับ น้องๆในจังหวัดอยู่ นะครับ วันนี้ ก็อีกหนึ่งวันที่มีความสดใส <laughs> มีความสดชื่นนะครับเพราะว่าว่างนะครับก็จะได้มี กิจกรรมในการลงสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ ในมือผมนะครับคือต้นพริกนะครับ ตอนนี้นะครับต้นพริกนะครับ ก็ได้ทำการ เติบโตนะครับจากเมล็ดนะครับเป็นต้นกล้าในถุงเพาะชำ นะครับทำไมวันนี้ถึงต้องมาพูดเรื่องของ พืชผักสวนครัวนะครับ ล่าสุดได้ฟังข่าว ตอนนี้ราคาพริก ขยับตัวสูงขึ้นมากนะครับ เกือบกิโลละ100 กว่านะครับขึ้นพรวดเดียวเลย ราคาพริกสูงมากและอย่างหนึ่ง คนทางใต้นะครับ พี่น้องคนทางใต้ เรานิยมรสชาติของอาหารที่มีรสเผ็ดนะครับรสชาติจัดนั่นจะต้องมีพริก เป็นส่วนประกอบในการประกอบอาหาร คอนเทนต์วันนี้นะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็มีความรู้สึกว่า เรื่องของพริกตอนนี้ขยับราคาสูงขึ้นมาก นะครับก็อยากจะ เอาเรื่องของพริกนะครับมาคุยให้ทุกท่านทราบว่า พริกนะครับเป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งในการปรุงอาหารของพี่น้องชาวภาคใต้เราเพราะเราจะเน้นทานอาหารรสจัดกันนะครับ ก็เลยขอนำคอนเทนต์วันนี้นะครับมาพูดถึงวิธีการปลูกพริกนะครับเราก็จะแนะนำวิธีการปลูกพริกให้ทุกท่านทราบว่าพริก นะครับปลูกไว้เถอะครับเป็นพืชสวนครัวชนิดหนึ่งที่เราจะต้องใช้เป็นประจำไม่ว่าจะเอาไปทำเป็นแกงส้มตำส้มตำนะครับหรือทำพริกน้ำปลานะครับหลักๆแล้ว เราชาวใต้จะขาดพริกไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับคอนเทนต์พิเศษนะครับจะนำเรื่องราวของพริกมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับขั้นตอนในการปลูก พริกนะครับไม่ยากเลยยังไงก็ติดตามรับชม ไปพร้อมกับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษในวันนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับในวันที่3ของเดือนใหม่ เดือนมิถุนายนนะครับปีพ.ศ. 2565 วันนี้นะครับเป็นวันหยุดราชการ เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็ได้หยุดกับเขานะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะติดภารกิจในหมวดของงานสอนวิชาชีพแต่วันนี้เป็นวันหยุดเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็ได้มีโอกาสได้ลงสวน วันนี้นะครับจะพามาตรงท้ายสวนหลังบ้านนะครับก็คือเป็นมุมมะละกอ มะละกอต้นนี้เป็นมะละกอสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับก็จากอดีตที่เคยปลูกไว้ต้นประมาณสัก1ฟุต เวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับมะละกอฮอลแลนด์ก็เติบโตก็ให้ผลผลิตนะครับทางการเกษตรปลอดสารพิษอินทรีย์รอบบ้าน ให้ผลผลิตเอาไว้รับประทานนะครับตอนนี้ก็รอวันเวลาที่จะ ผลของมะละกอฮอลแลนด์มีผลใหญ่นะครับพร้อมที่จะเป็นผลสุกให้รับประทานนะครับผมแต่วันนี้จะไม่ได้มาพูดถึงต้นมะละกอฮอลแลนด์ นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปมุมที่จะพูดถึงวันนี้ครับ ไม่ทราบว่าทุกท่านเคยได้ รับชมใน EP ก่อนหน้านี้ไหมครับประมาณ2เดือนหรือว่า3เดือนที่แล้วนะครับ ได้นำเสนอเรื่องการปลูกพริกและการปลูกมะเขือเทศในมุมของท้ายสวนนะครับผมตอนนี้ครับก็จะพามาชมพริกที่ปลูกเอาไว้นะครับผ่านไปประมาณเกือบสักได้2เดือนตอนนี้ต้นพริกนะครับท้ายสวนก็กำลังจะเริ่มเติบโตนะครับอนาคตคงเร็วๆนี้ไม่เกินสัก น่าจะ2-3 เดือนผลผลิตของพริกที่ปลูกเอาไว้นะครับลงดินก็จะได้มีพริกไว้ทำอาหารนะครับทานเองหรือแบ่งปันให้กับ กัลยาณมิตรหรือคนที่นะครับอยากทำครัวมาแบ่งปันจากสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษได้นะครับผมตอนนี้นะครับจากที่ฟังข่าวราคาพริกขยับตัวขึ้นสูงมากนะครับ100 กว่าบาท นะครับเดี๋ยวนี้20 บาทนะครับได้หยิบ1มือ ซึ่งถือว่าตอนนี้ราคานะครับของอุปโภคบริโภคราคาสูงขึ้นตาม ไม่ทราบว่าอาจจะขยับตัวตามราคาน้ำมันหรือว่าตามภาวะสงคราม ระหว่าง ยูเครนกับรัสเซียหรือเปล่านะครับผมแต่ตอนนี้ทั้งที่รู้ว่าราคาแก๊สหุงต้มราคาน้ำมันขยับตัวสูงขึ้นวันนี้เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะนำเรื่องราวนะครับของการปลูกพริกมาให้ ทุกท่านนะครับได้รับชมในช่วงต่อไปนะครับจะนะครับพูดถึงการปลูกพริกแล้วก็ ครั้งนี้นะครับก็ปลูกไว้ลงดินเดี๋ยวในช่วง EP ถัดในช่วง ถัดจากคลิปนี้นะครับทุกท่านจะได้ชมวิธีการปลูกพริกพริกปลูกไม่ยากนะครับพริกปลูกไม่ยากเดี๋ยวไงจะติดตาม มารับชมการปลูกพริกกันนะครับอีกมุมหนึ่งของสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของสวนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษ เป็นมุมของ ข้างบ้านซึ่งเกษตรอินทรีย์ก็ทำเป็นมุมไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม ไม้ดอกไม้ประดับไม้ใบนะครับไว้มุมหนึ่งก็ส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับ ส่วนเกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะทำเป็นมุมผักปลอดสารพิษนะครับก็มีผักกูดนะครับมีมะเขือเทศตอนนี้มะเขือเทศจากเป็นดอกนะครับเริ่มจะสลัดเดี๋ยวนะครับเริ่มที่จะสลัดดอกเป็นผลนะครับตอนนี้เริ่มเป็นผลแล้วครับผมเดี๋ยววันไหนเป็นผลสุกนะครับแดงสวยก็จะ นำมาให้ชมกันนะครับก็เลยทำเป็นมุมผักขึ้นมาเพิ่มเติมนะครับก็จะมีมุมของโหระพา มุมของแมงลัก นะครับตรงนี้เป็นผักสวนครัวอีกมุมหนึ่งนะครับแล้วก็มุมพริกครับ นะครับมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่เกษตรอินทรีย์รอบบ้านปลอดสารพิษก็จะทำเป็นมุมผักปลอดสารพิษขึ้นมานะครับอยู่ในบริเวณข้างบ้านนะครับ วันนี้ก็จะพูดถึง มุมของการปลูกพริกนะครับเมื่อกี้ปลูกไปแล้วนะครับหลังบ้านประมาณ 3-4 ต้นตรงนี้ก็ปลูกลงในนะครับของงาน Reduce Reuse and Recycle ลงในกระบะโฟมที่จะทิ้งแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมุมนี้ก็อีกประมาณ8ต้นนะครับมุมนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาลงในนะครับล้อยาง Reduce Reuse Recycle นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับพริกราคาขยับตัวเหมือนที่บอกนะครับสูงขึ้นมากจึงจำเป็นจะต้องปลูกพริกเอาไว้ให้เยอะนะครับเพื่อที่จะรองรับการบริโภคในวันข้างหน้านะครับและอย่างหนึ่งเหมือนที่บอกนะครับมีมะละกอต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งจะได้นำพริกที่ปลูกเองนะครับมาทำเป็นส้มตำบ้างพริกน้ำปลาบ้างทานกับไข่ดาวหรือไข่เจียวนะครับหรือนำประกอบอาหารต่างๆนำไปแกงด้วยนะครับเพราะว่า เหตุผลที่บอกไปนะครับพริกขยับ ตัวด้วยเรื่องของราคาสูงขึ้นมากนั้นนะครับมีโอกาสนะครับมีดินนะครับมีอากาศนะครับมีสภาพอากาศที่ดีแล้วก็จะวันนี้ก็จะพามาหาพื้นที่ในการปลูกพริก ครับผมพริกนะครับเป็นพืชผักสวนครัวชิ้นหนึ่งเหมือนที่บอกไปนะครับว่า ชาวใต้พี่น้องชาวใต้จะ ทานอาหารรสจัด ก็จะมีพริก นะครับเป็น พืชสวนครัววัตถุหลักในการปรุงอาหาร พริกนะครับปลูกไม่ยากเลยนะครับไม่ยากเป็นการวิธีการปลูกที่ง่าย คือวิธีการปลูกก็คือเอาเมล็ดนะครับมาเพาะไว้นะครับหลังจากที่เมล็ด ต้นงอกจากเมล็ดแล้วนะครับก็ทำการย้ายต้นกล้า นะครับใส่ไว้ในถุงดำนะครับเมื่อเขาเจริญเติบโตแข็งแรงขึ้นเราก็จะย้ายจากต้นกล้านะครับลงในแปลงที่เรา นะครับเตรียมเอาไว้นะครับขั้นตอนแค่นี้เองพริกนะครับ เป็น พืชสวนครัวซึ่ง นะครับเหมือนที่ย้ำไปปลูกไม่ยากครับมาดูวิธีการปลูกเลยนะครับผมก็มี1ต้นกล้านะครับแล้วก็พื้นที่ที่จะปลูกนะครับเกษตรอินทรีย์รอบบ้านก็ปลูกไว้หลังบ้านนะครับลงดินแล้วก็ตอนนี้ก็มีล้อยางที่นะครับในโครงงาน Reduce Reuse Recycle ก็จะเอาพริกนะครับปลูกในล้อยาง ในเราได้พื้นที่ในการปลูกแล้วนะครับเราก็นะครับขุดหลุม นะครับขุดหลุมแล้วก็เอาต้นกล้านะครับจาก เอาต้นกล้าจากที่เราเพาะในถุงดำนะครับก็เอาลงดินเลย นะครับก็เว้นระยะห่างของมุมประมาณสัก1 ฟุตนะครับกระบะนี้นะครับกระบะในล้อยางนี้ก็สามารถปลูกพริกไว้รับประทานได้ประมาณ 4-5 ต้น นะครับผมอันนี้ก็ปลูกไปบ้างแล้วนะครับในกระบะโฟม ตอนนี้ก็กำลังขึ้นงอกงามเติบโตตามวันเวลานะครับผมก็เดี๋ยวจะเอาตรงกลางสักอีกหนึ่งต้นนะครับ เอาตรงกลางสักอีกหนึ่งต้น นะครับผมตอนนี้ก็ เขาเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงปั๊บ เอาลงดินเลยครับ เอาลงดินเลย นะครับได้แล้วนะครับ3ต้นเดี๋ยวอีกมุมหนึ่งนะครับอีกมุมหนึ่ง มุมนี้นะครับมุมนี้นะครับก็จะลงอีก1ต้น นะครับกระบะอันนี้ก็จะได้ต้นพริก นะครับประมาณสัก6ต้นนะครับกำลังดี นะครับตอนนี้ก็ลงไปแล้ว4ต้นนะครับเดี๋ยวอีกสักมุมหนึ่งครับมุมนี้นะครับผม มุมนี้ กระบะนี้ก็จะได้มีพริกไว้รับประทาน6ต้นนะครับเพียงพอต่อการบริโภคนะครับทั้งปี นะครับหรือว่าถ้าเกิดขึ้นเยอะเราก็อาจสามารถแบ่งปันนะครับกัลยาณมิตร แบ่งปันคนที่เรารู้จักได้ นะครับโอเค เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ต้นพริกในกระถางในล้อยางนะครับก็ทำการปลูกเรียบร้อยเห็นไหมครับ การปลูกต้นพริกไม่ยากกว่าที่คิดเอาไว้ นะครับผมถ้ามีเวลาวันหยุดนะครับ ลงนะครับใครมีพื้นที่ ที่จะทำเกษตรรอบบ้านได้ก็ ลองมาสนุกกับ ในหมวดวิชาเกษตรกรรมรอบบ้านกันดูนะครับขอบคุณทุกท่านในการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ